ค่ะ TOYOTA Sienta ย่อรถตู้เข้ามาให้แล้ว คันนี้ปี สิบแปด ค่ะ บอกเลยว่านานๆเข้ามาทีที่มีสต็อกหมดแล้วเรียบร้อย ปี สิบแปด นะคะ ตัวนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลค่ะ สีเทา silver สวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้พ่อยแถมยางใหม่ให้ สี่ เส้นนะ ยางปี ยี่สิบห้า เลยนะคะกู๊ดเยียร์ลงให้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่จองท่านแรกวันนี้แถมจอ Android ใส่ให้เลยนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย ขอท่านแรกท่านเดียวเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนให้เลยนี่ภายในสวยงามมากค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นออปชั่นตัว G นะ ยังไม่ใช่ V เพราะฉะนั้นสไลด์ไฟฟ้าจะด้านฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะคะ ตัวนี้ได้เบาะผ้าค่ะตรงรุ่นเลยนะ และที่สำคัญพลอยชอบมากเลยเนี่ย มันเป็นรถตู้ย่อส่วน สวยงามมากในราคานี้หาไม่ได้แล้ว ตอนนี้บอกเลยว่าหลาย ๆ รุ่นที่ทำมาคล้ายๆ Sienta แต่ราคากระโดดไปเฉียดล้านแล้วนะคะ คันนี้พลอยปล่อยราคาสุดพิเศษเลย สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทแถมหน้าจอ Android สำหรับคนที่จองท่านแรกให้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะนี่ คืออย่างที่บอกเป็นรถตู้ย่อส่วนเลย สวยงามมากเซ็นเซอร์ถอยหลังมี สอง จุดด้วยกันนะ เดี๋ยวให้เปิดด้านหลังให้ดู สวยงามมากเลยอะแล้วตัวเนี้ยพับเบาะได้แบบแฟลต พับเบาะได้แบบแฟลต พับเบาะได้แบบแฟลตแล้วก็ดึงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มันดึงปิดไปตรงนั้นได้ด้วยสำหรับใครที่อยากใช้แค่ สอง แถว แถวคนขับ หนึ่ง แถว แถวคนนั่งแถวที่ สอง แถวที่ สาม ไม่ได้ใช้ มันสามารถเอาแบบซ่อนลงไปในใต้เบาะแบบนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ที่สนใจ Sienta รถตู้เล็กๆ แบบนี้ add ไลน์หาน้องไอมีคนสวยได้เลยค่ะ